สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ชาแนลนะคะ
เคย รู้ภาษาโซ่ตอนนี้จำได้แค่น่ะ ก็เจอ
วันนี้ ผู้ใหญ่ใจดีก็เซอร์ไพรส์อีกแล้วนะคะ
มีเซอร์ไพรส์อะไรไม่รู้นะครับรู้แต่ว่าต้องมีแน่ๆ
ในโพธิ
ฮะ
มีเซอร์ไพรส์พี่เจมส์กับพี่ทัศน์
ไห นเรามาดูก่อน อะไร
มันคือ
มันคือ AIS
โทรศัพท์
โอ้
นะคะ
โหอย่างดีเลย
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีก
เดี๋ยวเรามาวางนี่
สองเครื่องเอามาดูก่อน
นะคะ
เซอร์ไพรส์พี่เจมส์กับพี่ทัศน์คือใคร
คือคนงาน ลูกน้องพี่ตั้ม
ลูกน้องพี่ตั้มคนที่มาทำงานกับพี่ตั้มใช่ไหม
ใช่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 
ทั้งสองคนเลยเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูก่อน
ใช่ คือ ผู้ใหญ่ใจดีอ่ะ เขามองว่า
โอ้เหมาะกับการทำ YouTube เลย
ไม่ให้ทำ YouTube นะอันนี้แบบเครื่องธรรมดาคือเขาเห็นว่าเวลาติดต่อกับลูกน้องอ่ะมันยาก
โอ้
ค่ะ
คือ เมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวานนี้
เกิดเหตุการณ์เมื่อวาน
เกิดเหตุการณ์ ท้องเสีย
ท้องเสีย เมื่อวานเหตุการณ์ท้องเสียคือ
ลูกน้องก็ไม่มีโทรศัพท์
ทั้งสองคนไม่มีใครมีโทรศัพท์เลยจะโทรติดต่อกันก็โทรไม่ได้
ไม่มีเลย ค่ะ แล้วพี่ทัศน์อ่ะเขาก็ ไม่มีโทรศัพท์จะติดต่อกับหัวหน้าช่างเนาะกับ
ครับผม
พี่ตั้มเขาก็ต้องวิ่งมอไซค์จากนี่ไปหาที่บ้าน เพื่อที่จะ
ถามว่า
ถาม
ทำงานหรือเปล่า
ทำงานหรือเปล่า
สุดท้าย
แต่ส่วน
หัวหน้าก็ท้องเสีย
ใช่ส่วนพี่เจมอ่ะ พี่เจมท้องเสีย
อืม
เราก็ไม่รู้อาการไม่รู้อะไร
อืม
ก็เลยเมื่อวานนี้ก็เลยให้พี่ทัศน์อ่ะเป็นคน วิ่งถามแต่ละคนอ่ะเพราะว่าไม่มีโทรศัพท์ติดต่อกัน
อืม อืมขับรถถามเอา
แล้วทีนี้ ผู้ใหญ่ใจดีอ่ะท่านน่ะทราบเรื่องท่านก็เลย อนุเคราะห์
จัดโทรศัพท์ให้เลย
ให้ จัดโทรศัพท์ให้เลย
ไม่ต้องเขียนจดหมายอีกแล้ว
ไม่ต้องใช้กระแสจิตอีกแล้ว
อ่ะงั้นเราบุกไปเซอร์ไพรส์กันเลย
นี่ก็จะมีของแถม
อะไร เหมือนกันไหมทั้งสองรุ่นนี้
ใช่เหมือนกันแต่ว่าคนละสีนะคะ
นี่เขาเรียกว่ารุ่นอะไรเนี่ย
แล้ว เรียวมี
ริวมีโอ้ ใช้ดีอยู่รุ่นนี้
อะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าคือว่ามันจะมีเครื่องที่ราคาถูกๆแต่มันผูกติด กับซิมรายเดือนเนาะ
อืม
แล้วทีนี้อ่ะ เราคิดว่าถ้าเป็นรายเดือนอ่ะพี่เขาอ่ะอาจจะไม่ไหวเนาะ
แม่อันนี้เติมเหรอ
ก็เล ยซื้อซิมแบบว่าเติมเงินเอา
อืม
มันก็เลยได้เครื่องราคานี้
อืมบอกได้
ก็คือ
ประมาณเท่าไหร่
ราคาน่ะ เงิน 3,000 อ่ะทอน10 บาท
สองเครื่องเลยบอก
คนละเครื่องเครื่องละ
อ๋อเครื่องละโอ้โหเฮ้ยเครื่องละ3,000ถือว่าสูงอยู่นะ
เครื่องละ 2,990
โอเคอยู่ อืม
สองเครื่อง
นี่ไงซิม
โอเคไป บุกไปเซอร์ไพรส์เลย เขาจะรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยว่ามีคนอ่าน
เดี๋ยวนะ เตรียมการก่อนนะ
มอบ โทรศัพท์ให้เขาเนี่ย เฮ้ยใครที่มาทำงานกับพี่พอลลี่นี่รู้สึกว่านะ
แม่ครับอันไหนของพี่เจมส์
มี ไอ้นี่เนาะ
ต้องขอบคุณ
มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
แม่อันไหนของพี่เจมส์หรอ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ คือแอดก็ไม่เคยเจอ ผู้ใหญ่ใจดีที่แบบดีขนาดนี้เนาะ มาดูอันนี้ของพี่เจมส์กับของ
ไปเราบุกไปเซอร์ไพรส์
มาเจ้าคุณขอถือด้วย
เดี๋ยวดูก่อนซิว่าเป็นของใครกันแน่ อันนี้ของพี่เจมส์
อันนี้ของพี่คัท
ไหนมาดูเบอร์
พี่คัท
นะคะ
เราจะบุกไปเซอร์ไพรส์
เมื่อเช้า
ลูกน้องของพี่ตั้มนะฮะ
เนี้ย แอดน่ะ ไปขอบัตรประชาชน เขาก็งงอยู่ว่าจะเอาไปทำอะไร ก็เลยบอกว่าถ้ามาเป็นลูกน้องแอดอะแอดต้องขอบัตรประชาชนไว้นะ เขาก็เลยเอาให้และที่เราเอาบัตรประชาชนไปก็คือเพื่อที่จะเอาไปซื้อซิมโทรศัพท์ไปลงทะเบียนซิมโทรศัพท์นะคะ
เดี๋ยวเขาได้ยินหมดเราเซอร์ไพรส์หน่อยเซอร์ไพรส์หน่อย
ค่ะ
ไป ตอนนี้เขาอยู่ในห้องเขายังไม่รู้หรอก
เขาทำงานกันอยู่เนาะ
เขาทำงานกันอยู่นะ ถือโทรศัพท์คนละเครื่องออกไปเซอร์ไพรส์เลย
แม่หลบหน่อย โอ้ย ทางตัน
เอามาดู
ทางตัน
ไปเลยไปเลย
อะไรอะไร
ไม่ได้ไป
อะไร อะไร ไปไหนเนี่ย อะไร
เอาไปก่อนเลยนะผมถ่ายคลิปอยู่
แม่นี่ของมึง
อุ้ยทำไมมัน
ไหน
แม่ครับอันนี้ของใคร พี่เกมเหรอ เอาไป
ทำงานอยู่นะช่างทำงานอยู่นะ
พักเบรกแป๊บหนึ่งนะคะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
พักเบรกแป๊บหนึ่งนะคะ
ต่อไปนี้นะจะมีซองจดหมาย ไล่ออกนะครับ
จะมีซองขาวนะคะ คุณจะได้ทำงานวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ไหวไหมใช้หนี้หมดหรือยังพี่เจมส์
นะ
ใช้หนี้ค่ารถหมดหรือยัง
หมดแล้ว
ก็พอดีเลยวันนี้วันสุดท้ายเนาะทำงาน
ครับ
<laughs> ไม่มีงานให้ทำแล้ว
ครับ
<laughs> ล้อเล่น
งานก็ไปทำอย่างอื่น
อันนี้ มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เอาโทรศัพท์ให้
เอาวางไว้ก่อน
เอาตัวจับให้
เอาจริงๆไว้ก่อน
ใช้จริงไหม
เอาโทรศัพท์ให้
ใช้จริงไหมวันนี้นะ
เอาจริงๆไว้ก่อน
ไอ้เจ๊
เออ
โทรศัพท์เถอะ
บ่ไกลไม่เธอสับไกลอยู่
โอ้ยฝาบอกแต่เนาะบอกเซอร์ไพรส์เลย เดี๋ยวนะคะมีผู้ใหญ่ใจดีพอเห็น
นี่
ครับ
ว่าเราสองคนน่ะไม่มีโทรศัพท์ติดต่อเนาะ
ครับ
เวลาติดต่อกับพี่ตั้มกับ หัวหน้าอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ของพี่เจมส์นะ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ของพี่ทัศน์นะ
ครับ
เราแกะดูหน่อยแกะดูหน่อย
แกดูอะไรเนี่ย
โอ้โห
ของอะไรอะไร
บัตรประชาชนที่หนูขอไปเมื่อเช้าอ่ะ
9966 อะไร
โอ้อะไรหล่นโอ้โห
หนู เอาไปลงทะเบียนซิมนะพี่นะหนูไม่ได้ไปทำอย่าง
เอาเก็บบัตร
เรียบร้อย
อื่นนะ
ครับ
โอ้
นี่นะคะ
นี่เขาเรียกว่ายี่ห้ออะไรเนี่ย
โอ้โหเอาเก็บบัตรประชาชนก่อนเดี๋ยวมันเห็น
Realme นะคะ Realme 9A นะคะ
เอา
สวยมากเลยครับ
บัตรประชาชนใส่ไว้ในกระเป๋ากันเดี๋ยวมันออกกล้อง เดี๋ยว
นะไอ้นี่คือ Gmail นะอย่าไอ้นี่จำให้ได้นะ Gmail เวลาเราจะเล่นเน็ตนะ
ครับ
เดี๋ยวแล้วก็มันจะมีอุปกรณ์ครบอยู่ในนี้ แล้วก็จะมีของแถมน่ะ มันจะมีเคส ปอกมันอะ แล้วก็มีหูฟัง นะ แล้วก็ อันนี้คือเบอร์
ซิม
ครับ
เบอร์โทร
โทรโอ้ไม่ต้องบอก <laughs> เดี๋ยวมีคนโทรมา <laughs> ก็จะเหมือนกันนะคะ รุ่นเดียวกันแต่คนละสีนะของพี่เจมส์
ไหนของพี่เจมาลองแกะมาดูหน่อย
สีน้ำเงิน
เงิน
โอ
ยังไง้ ไม่รู้รุ่นไหน
งาม
โห
ค่ะ
สวยอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
สีน้ำเงิน
สี
โอ
นะคะ
ดำ
ของพี่ทัศน์จะเป็นสีดำแต่หนูชอบสีดำมากกว่าเนอะ
้
ผมก็ชอบสีดำ
โห
<laughs> มันมีแค่สองสีนี่แหละ ก็เลยเอาให้มันต่าง
คือ
ครับ
กัน
ดีแล้วมันจะไม่หลงกัน
โทรศัพท์
แล้วมันเล่นเน็ตมันเร็วไหม
พี่ทัศน์เป็นยังไง
โอ้
เร็ว
อันนี้เป็นโทรศัพท์ที่เคยมีหรือเปล่าอันโทรศัพท์อัน
อันนี้เวอร์ชั่น
รุ่นนี้
ครั้งแรกครับ
ล่าสุดนะเวอร์ชั่นแบบว่าใช้เน็ตใช้อะไรได้แบบว่า
แต่ก่อนมีแต่
เหมือนเขาเรียกอะไรเวอร์ชั่นล่าสุดอ่ะ
เธอลองเปิด
โอ
เธอล้องเปิดหน้าจอ
ก็คือเวลาเราจะสมัครเน็ตอ่ะไอ้
คือของยายทองนะ
Gmail เขาสมัครให้เรียบร้อยแล้วเราก็กรอก
อืม
ไอ้ในใบเหลืองๆอ่ะข้างในน่ะ
แม่ ทำไมมันเหมือนรุ่นยายทอจัง
เออ นี่แหละ2,990 บาทบวกค่าซิมอีก เป็น 3,000 กว่าบาท
พี่เจมส์ เคยซื้อโทรศัพท์เครื่องที่แพงที่สุดเท่าไหร่ เคยมีไหมโทรศัพท์
2,000
ฮะ
2,000
โอ้
ปีก่อนนั่นเสียแล้ว
แล้วตอนนี้โทรศัพท์เสียแล้วบ่
เสียหมดแล้วไม่มีโทรศัพท์แล้ว
ก็เลยไม่มีโทรศัพท์พี่ทัศน์ก็ไม่มีบ่
เนี่ยก็เอาออกมาน่ะใช้ได้เลย
โอ้
เอาใส่อันนี้แล้วก็ใช้ได้เลย
เป็นไงความรู้สึกดีใจไหมมีผู้ใหญ่ใจดีมอบโทรศัพท์ให้คนละเครื่อง
ดีใจครับวันนี้วันสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย
ดีใจมากเลยครับ
ไม่ทำต่อ ทำงานต่อไป
โอ้ ครับ
อย่าเล่นอย่าเล่น
สุดท้าย
แต่ต้องขยันกว่าเดิม เพราะว่าอันนี้คือโบนัสนะคะ
ครับ ครับ
ต้องขยันกว่าเดิมต้องทำงานเร่งให้เสร็จเร็วๆนะ
เดี๋ยวเอาไปให้แม่ดูก่อน
โอ้โหจะไปสบายแม่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> อ้าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อย
ครับขอบคุณคุณแม่มากนะครับที่ซื้อโทรศัพท์ให้ผมครับ
โอ
ค่ะ
ไว้ตั้งใจ้ทำงานนะครับไม่มีอะไรให้ครับ
วันนี้รู้สึกว่า
จะต้องมาแต่เช้านะ
ช่
ครับ
ครับ
างทำงานฟุกมาก
เลิกค่ำก็ไม่ว่ากันนะ
ไม่ว่าครับ
ค่ะ
เต็มที่ครับ
ยิ่งมันเหนื่อยเท่าไหร่ก็ต้องทำอยู่แล้วครับงานเนี่ย
แล้วแอด
ทำก็ได้อะไรก็ได้
แล้วพอลลี่ขออย่างเดียว
ครับ
คือถ้าเข้า YouTube แล้วมากดติดตามให้พอลลี่ด้วย
ผมยังไม่เป็นเลยเท่าใน YouTube
<laughs> ก็ ได้อีก 2 sub นะ <laughs> ขอแค่นี้แหละ
ครับ
ผมกดติดตามตั้งแต่เครื่องลูกเลยครับ
อ๋อ ทีนี้ก็ได้เครื่องเบรกแล้วก็ติดตามให้ด้วยนะ
ครับ
บัดนี้โทรให้ติดได้บัดนี้นะ
ค่ะ
ไอ้
เดี๋ยวจะให้เบอร์กันไว้เนาะ
ครับ
เปิดเครื่องหรือยัง
ไปเก่งไหมอะ
ยัง
เป็นยังไงมักบ่โทรศัพท์
โอ้
มักอยู่ครับ
แต่มันจะเป็นหนูเลือกไอ้วันทูคอให้เนาะ
ครับ
ไม่
ผมมักใช้วันทูคออยู่แล้ว
จ้า
นี่เป็นยังไงบ้างได้โทรศัพท์กันคนละเครื่อง
โอเคนะ
ใส่ยังไงบ้างเนาะใส่ให้พี่หน่อยดิ
งาน
พี่หน่อยพี่ทำไม่เป็น
เอาออก เอาออกลูก โอ้ยมันจะตกแตกไหมเนาะ
นูนกลัวตกแตก
เออ
อ่า
มามา
ทำยังไงใส่อะไรบ้าง
โทรศัพท์เครื่องใหม่นะทุกท่าน
ใส่เคสก่อนนะคะ
ใส่ซิมแล้วหรือยัง
อันนี้มีหน้าจอเป็นกระจกแล้วนะคะ
กดให้แล้วค่ะนะ ทักทายยามบ่ายจ้าน้องนายครับผมนะ
โอ้
อันเนี้ย
แสดงว่าซิมเรียบร้อยนะ
เก็บไว้นะนี่คือ Gmail ที่ลงในเครื่องนี้นะ
ดูทูบดูอะไรได้หมดไหมเนี่ย
Gmail เนี่ย ก็เวลาเราเข้าไปใน Google น่ะ เราก็กรอกตัวนี้ลงไป
อืม
อันนี้คือรหัสนะ อันนี้คือ Gmail เรา ไปถามแม่คำใสก็ได้
ไปถามก่อน
เอาไว้ก่อน
เอาไว้สิ อันนี้ก็เอาไว้
โอ้ ตื่นเต้นจะไปให้แม่ดูอีก
ฟ้าวไปอวดแม่นะคะ ฟ้าวไปอวดแม่
ไปวัด
เลย
แล้วรีบกลับมาทำงานเลย
อย่าไปอวดโดนเด้อฟ้าวมาเห็นงาน
ฟ้าวมาเห็นงานเด้ สำหรับคลิปนี้ก็
ดีใจมาก
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ